นี่เป็นเหตุการณ์นะครับเพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับบริเวณใต้สะพานภูมิพลนะครับซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นก็คือการไหม้ครั้งนี้นะครับไหม้จากท่อระบายน้ำนะครับเป็นท่อยางขนาดใหญ่นะครับซึ่งชาวบ้านได้บันทึกวิดีโอไว้นะครับเกิดอะไรขึ้นกันแน่สำหรับประเทศไทยนะครับแต่เบื้องต้นนะครับจากการสอบถามชาวบ้านบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนะครับมามั่วสุมบริเวณใต้สะพานนะครับซึ่งหลายหน่วยงานตอนนี้นะครับเข้าไป
เหมือนไฟมันพยายามจะดันขึ้นข้างบนป่ะ
คุมเพลิงใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะครับเพลิงที่ลุกไหม้เนี่ยสูงถึง
เหรอ
สี่สิบ เมตรนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำเข้าทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามีผลกระทบต่อ โครงสร้างภายในหรือไม่นะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่ขึ้นเกิดขึ้นนะครับหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ
อ๋อมันเป็นยางมันก็เลยละลาย ค่ะ ให้หน่วยงานเร่งดูด่วนเลยค่ะ ค่ะ
เหมือนไฟมันพยายามจะดันขึ้นข้างบนป่ะ
ไม่มันไหม้ข้างบนอยู่แล้ว
เหรอ
เดี๋ยวสะพานก็หัก มันร้อน สะพานหักเลยเหรอเพื่อน โอ้โคตรงามแต่วะ โอ้กล้องกูบ่เห็นวะ
ป้าเสียงเหมือนพลุอะ